นาฬิกาเรือนนั้น อ้า ใช่ คุณมองมันนานเกินไปแล้วล่ะ ผมไม่แปลกใจหรอก มันมีวิธีของมันในการดึงดูดสายตาคนที่ไม่ควรมอง กรอบไม้มะฮอกกานีทาสีดำ แกะสลักด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยวจนเหมือนจะร้องออกมาได้ แต่ไม่เคยร้อง มันแค่จ้องกลับมา ไม่มีใครไขลานมันมาหลายสิบปี แต่ฟังให้ดีสิ มันยังคงเดินต่อไปเอง เงียบช้าช้าๆ เหมือนหายใจ ผมไม่รู้ว่ามันกลับมาที่ร้านของผมได้อย่างไรในแต่ละครั้ง บางครั้งมีคนส่งพัสดุมาทิ้งไว้ บางครั้งมันก็โผล่ขึ้นมาที่มุมห้อง เหมือนไม่เคยไปไหน เจ้าของคนสุดท้ายที่ผมจำได้ชัดเจนคือเฟลปส์ นาธาเนียล เฟลปส์ นักสะสมผู้หลงไหลในของต้องคำสาป เขาเดินเข้ามาในร้านในเย็นวันหนึ่ง สายฝนซัดกระจกหน้าร้านจนแทบมองไม่เห็นถนน ฟ้าผ่าลั่นราวกับคำเตือนจากเบื้องบน เขามาพร้อมเสื้อคลุมหนังเปียกโชก และรอยยิ้มที่ไม่ควรไว้ใจ ผมมองหาของที่พิเศษ เขาว่างั้น ผมรู้ว่าเขาหมายถึงอะไร สายตาเขาไปหยุดที่นาฬิกาทันที เหมือนมันเรียกเขา นั่นไม่ขาย ผมบอกเขาไปทันที ไม่ลังเล แต่เฟลปส์หัวเราะ มันไม่ใช่เสียงหัวเราะของคนขำ มันคือเสียงของคนที่คิดว่าตัวเองรู้มากกว่าที่ควรรู้ ทุกอย่างมีราคาครับ มิสเตอร์กรีฟส์ เขาว่า ผมจำไม่ได้ว่าผมถอนหายใจ หรือแค่เงียบไปพักหนึ่ง แต่สุดท้ายผมพูดว่า ของบางอย่างไม่ควรถูกครอบครอง เขาไม่เชื่อผม ไม่มีใครเชื่อผมหรอก คนแบบเขาไม่เคยฟังเรื่องเตือน จนสายไป เขาวางเงินกองหนาไว้บนเคาน์เตอร์ เหมือนจะซื้อได้แม้กระทั่งโชคชะตาของตัวเอง ผมยอมให้เขาพานาฬิกาไป ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะมันเป็นกฎของที่นี่ ร้านของผมมันไม่ได้มีไว้ขายของเก่าอย่างเดียว บางครั้งมันเป็นแค่จุดแวะพักของสิ่งที่กำลังมองหาเหยื่อรายใหม่ คืนนั้นเฟลปส์เอานาฬิกาไปตั้งไว้ที่มุมห้องทำงานของเขา ผมรู้เพราะเขาเขียนจดหมายมาหาผมหลังจากนั้นหนึ่งวัน จดหมายสั้นๆ ผมว่ามันขยับเองได้ เขาเขียนว่าอย่างนั้น สองวันถัดมาเขาเริ่มฝันร้าย สามวันต่อมาเขาไม่เขียนมาอีกเลย และอีกสองสัปดาห์ นาฬิกาก็กลับมาอยู่ในร้านผมอีกครั้ง ผมไม่ถามว่ามันมาได้ยังไง ใบหน้าบนกรอบของมันมีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบ สีหน้าเจ็บปวดและดวงตาที่ค้างอยู่ในห้วงความกลัว บางคนคิดว่ามันเป็นเพียงของสะสม บางคนคิดว่ามันเป็นเครื่องบอกเวลา แต่สำหรับผมแล้ว มันคือผู้ล่า และในทุกๆจังหวะของลูกตุ้ม มันนับถอยหลังสู่ชีวิตของใครบางคน ใช่ หลังจากเขาพานาฬิกาไป มันเงียบไปช่วงหนึ่ง แต่ผมรู้ มันยังไม่จบ คุณรู้ไหม ว่านาฬิกาเรือนนี้ พูดได้ ไม่ใช่ด้วยคำพูดแน่ล่ะ แต่ด้วยเสียง ด้วยความเงียบ ด้วยจังหวะของลูกตุ้ม ที่ไม่เคยผิดจังหวะเลย แม้แต่คราวเดียว เมื่อมันกลับมาที่ร้าน ผมไม่แปลกใจเลย เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้มันเล่าให้ผมฟัง เล่าเรื่องของเฟลป์ส ชายผู้มั่นใจว่าจะควบคุมทุกอย่างได้ แม้แต่กาลเวลา คืนนั้น เขาวางมันไว้ที่มุมห้องทำงาน เสียงพายุข้างนอกไม่เบากว่าหัวใจที่เริ่มเต้นแรงของเขา นาฬิกาบอกเที่ยงคืน ลูกตุ้มเริ่มสั่นไหวเร็วขึ้น เร็วขึ้น เหมือนลมหายใจของบางสิ่งที่เพิ่งตื่น แสงสีทองมนสาดออกมาจากหน้าปัด มันไม่ใช่แสงที่ให้ความอบอุ่น มันคือแสงที่เปิดเผย ภาพสลักบนเรือนนาฬิกาที่เคยเงียบสงบ บิดเบี้ยวจนดูเหมือนมีชีวิต ใบหน้าเหล่านั้นมองเขากลับ เฟลป์สไม่อาจละสายตาไปได้ เขาเหมือนถูกดึงเข้าไปในจังหวะสะกดจิตนั้น จากสิ่งที่นาฬิกาบอกกับผม เขาเริ่มเห็นชีวิตของตัวเองฉายซ้อนในกระจกนาฬิกา ความทรงจำที่อบอุ่น คนรักที่จากไป การตัดสินใจผิดพลาดที่เขาไม่เคยลืม และจากนั้น สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ช่วงชีวิตที่ไม่ได้ใช้ หลุมศพที่รอเขาอยู่ เสียงของตัวเองที่เงียบลง และภาพสะท้อนสุดท้ายของเขาในกระจก ไม่ใช่ชายหนุ่มเจ้าสำอางผู้หลงตัวเอง แต่เป็นชายชรา มือสั่น ไร้เสียง ราวกับโดนขูดเวลาจากร่าง เขาพยายามกรีดร้อง แต่คุณเดาได้ใช่ไหม ไม่มีเสียงใดออกมา ลูกตุ้มหยุด และเมื่อรุ่งสาง พวกเขาพบเขานั่งอยู่บนเก้าอี้เดิม เหมือนเวลาทั้งชีวิตของเขาถูกดูดกลืนไปในคืนเดียว นาฬิกา กลับมาที่ร้านของผมในอีกไม่กี่วันต่อมา ไม่มีใครส่ง ไม่มีใครนำมาให้ มันก็แค่ กลับมา และแน่นอน ลูกตุ้มเริ่มแกว่งอีกครั้ง หน้าปัดมันมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมา ใช่แล้ว อีกหนึ่งใบหน้า เจ็บปวด เหนื่อยล้า ร้องขอความเมตตา แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมาจากภาพสลักนั้น ผมมองมันด้วยความสงสารและความเข้าใจ เพราะผมรู้ดีว่า นาฬิกาเรือนนี้ไม่เคยผิดพลาด มันไม่ล่าใครโดยไร้เหตุผล มันแค่ตอบสนองต่อความต้องการของเหยื่อเอง ความหลงไหลในอำนาจเหนือกาลเวลา ความอยากรู้ในสิ่งต้องห้าม ความเชื่อว่าตนเองยืนอยู่เหนือคำเตือน และมันก็จะยังคงทำเช่นนั้น เรื่อยไป กาลเวลา จะเรียกร้องสิ่งที่ควรได้รับเสมอ ผมพึมพำกับตัวเอง และเดินจากมา เสียงลูกตุ้ม เริ่มแกว่งอีกครั้ง
ร้านขายของเก่าแห่งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ในตรอกแคบกลางเมือง มันเป็นสถานที่ที่ผู้คนมักเดินผ่านไปอย่างไม่ใยดี ประตูไม้เก่าที่ส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่เปิด เสาไม้ฉลุแกะสลักลวดลายงูและเถาวัลย์ และหน้าต่างฝุ่นจับหนา ทว่าข้างในนั้นกลับซุกซ่อนของบางอย่างที่ไม่ควรถูกพบ ณมุมหนึ่งของร้าน ที่แม้แต่แสงไฟจากโคมเหล็กด้านบน ยังส่องไปไม่ถึง นาฬิกาเรือนหนึ่ง มันสูงเกือบแตะเพดาน เงาดำของมันทอดยาวบนพื้นไม้ที่ลั่นเอียดทุกย่างก้าว กรอบไม้โอ๊กแกะสลักด้วยใบหน้าประหลาดนับไม่ถ้วน บางใบหน้าร้องไห้ บางใบหน้าหัวเราะแห้ง บางใบหน้า จ้องตอบกลับมา อย่างเย็นเยียบ ราวกับรู้ทันทุกความคิดในใจของผู้ที่เดินเข้าใกล้ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่านาฬิกาเรือนนี้มาจากไหน แม้แต่มิสเตอร์กรีฟส์เจ้าของร้านผู้พูดน้อย แต่สายตาเต็มไปด้วยอดีต ก็เอ่ยถึงมันอย่างระวังเพียงว่า
มันมันไม่ได้เดินบอกเวลา แต่มันกินเวลา
ในค่ำคืนหนึ่งที่ฝนโปรยปราย และฟ้าร้องเหมือนคำสาปที่ร่วงหล่นจากฟากฟ้า มิสเตอร์กรีฟส์ปัดฝุ่นบนหน้าปัดนาฬิกาเบาๆ แล้วเริ่มเล่าเรื่องของมัน เหมือนคนที่แบกเรื่องหนึ่งไว้ในใจมานานเหลือเกิน
มันถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน
เขาเริ่ม
ในหมู่บ้านที่ไม่มีในแผนที่ ในคืนที่พายุหนักที่สุดถล่มทุกสิ่ง ช่างตีเหล็กผู้สันโดษ พยายามดิ้นรนทุกวิถีทาง เพื่อรักษาชีวิตลูกชายที่กำลังจะตาย
ความสิ้นหวังเป็นแม่เหล็กชั้นดีสำหรับสิ่งเร้นลับ เงาปรากฏตัวในพายุคืนนั้น ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นบางสิ่งที่เก่าแก่กว่าคำว่าเวลา มันเสนอข้อตกลงง่ายๆ ลูกชายจะมีชีวิตอยู่ แต่ความสามารถในการตีเหล็กของเขาจะถูกสาปแช่งไปชั่วนิรันดร์ ชายคนนั้นตกลงโดยไม่ลังเล เงายื่นแร่ทองคำชนิดหนึ่งให้ แร่ที่ไม่ร้อน ไม่เย็น แต่สั่นสะเทือนเบาๆในมือ และเปล่งเสียงกระซิบที่แม้จะไม่ได้ยินด้วยหู แต่กลับรู้สึกชัดเจนในกระดูก ช่างตีเหล็ก ตีมันหลอมเป็นลูกตุ้มเรือนหนึ่ง แท่งโลหะสีทองวาววับ ที่ผิวมีอักขระแปลกประหลาดสลักไว้ รูนเหล่านั้นไม่มีใครอ่านออก แต่ถ้าจ้องนานพอ จะรู้สึกว่ามันกระซิบกลับมา เมื่อเขาประกอบลูกตุ้มนั้นเข้ากับตัวเรือนนาฬิกา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป นาฬิกาเริ่มเดินอย่างแม่นยำ แต่มันไม่ได้แค่บอกเวลา มันเร่งเวลา เจ้าของคนแรกคือนักเดินเรือผู้มั่งคั่ง เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้ามากกว่าปกติ ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมเปลี่ยนสีเร็วเกินไป และความทรงจำดีๆ ค่อยๆเลือนหาย เหมือนถูกฉุดไปจากเขาโดยบางสิ่ง และทุกครั้งที่เขานั่งลงมองลูกตุ้มแกว่งไปมา เวลาของเขาก็หายไป ภาพชีวิตของเขาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ราวกับเงาบนกระจก วัยเยาว์ที่ถูกลบ ความรักที่เขาเคยมี ความผิดพลาดที่เขาไม่ทันแก้ไข ทุกอย่างหมุนวนอยู่หน้าตาของเขาในเงานาฬิกา
จนวันหนึ่ง ไม่มีใครพบเขาอีก มีเพียงนาฬิกาที่กลับมาสู่ร้านเดิม ราวกับรู้ทางกลับบ้าน มันไม่เคยหยุด ไม่เคยหลับ มันแค่รอ รอใครสักคนที่จะมองมันนานเกินไป